วันนี้อากาศก็เย็น เย็นมาหลายวัน เพิ่งจะเย็นเพิ่มขึ้นมา ช่วง หลังวันงานฉลองสมโภชอากาศก็เย็นไม่ร้อน ผ่านวันงานมาวันนี้วันที่16วันที่14 13 14ญาติโยมมากันเต็มไปหมด ลานองค์หลวงปู่ใหญ่ปางลีลาเนี่ยแทบจะหาที่เดินไม่มีเลย ที่ว่างไม่มีเลย ญาติโยมพากันมา เห็นแล้วก็ภูมิใจ ทุกคนก็ฝักใฝ่มีความสุขสร้างบุญให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของตัวเราเอง วันนี้ก็ได้มีท่านผู้ใจบุญ ได้มาไถ่ชีวิตโคแม่ลูกหนึ่งคู่ พวกเราก็มีโอกาสได้มาร่วมบุญกัน หลวงพ่อก็จะพาทำพาไถ่ไปเรื่อยๆตามโอกาสตามจังหวะมีความพร้อมก็จะพาทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวนี้ก็ได้ประมาณรวมสัก 7,000 รวม 7,400 7,500 แล้วมั้ง มีโอกาสก็จะได้ถ่ายทำ ถ่ายชีวิตทุกคนก็รักชีวิตของตัวเอง แต่ยืดเวลาสร้างบุญสร้างกุศลให้เขาหน่อย เพราะทุกคนเกิดมาตายหมดสิ่งมีชีวิตเกิดมาตายหมด จะตายช้าหรือตายเร็ว เท่านั้นเอง จะถูกฆ่าตายหรือว่าตายโดยธรรมชาติ เรา ก็พยายามพิจารณา งานก็ผ่านลุล่วงไปด้วยดีทุกคนก็มีความสุข ความเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่ก็ช่วยกันทำ พระเราก็ช่วยกันทำโยมเราก็ช่วยกันทำความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่าไปปล่อยเวลาทิ้ง ทำความสะอาดทั้งภายในในใจของเราความสะอาดภายนอกทางด้านสมมติทางโลกเราก็ทำ ต้องเป็นผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลาผู้เบิกบานอยู่ตลอดเวลาถึงจะมีความสุข พระเราไปนิมนต์ไปฉันในบ้าน กี่รูปห้ารูปเลย ที่พักที่อาศัยก็คับแคบไปนะ แต่ก็ไม่คับแคบหรอกเราเปิดใจให้กว้าง ที่สวนมะลิวันเอากดเอาเตียนไปกลางมีความสุข ตกกลางคืนมาก็มีตั้งแต่เครื่องหอมดอกไม้หอมเต็มไปหมด ต้น กัลปพฤกษ์ออกดอกไม่ทันออกดอก 2-3 ต้นอีกประมาณสักเดือนคงจะเต็มสวน มีตั้งแต่ดอกชมนาทหอมกลุ่ม พากันดูดีๆนะพระเราพิจารณาปฏิสังขายโยอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราพยายาม มันอบรมใจของเรารู้ใจของเราขณะนี้เวลานี้ เวลาจะขบจะฉันเราต้องดูว่ากายของเราหิวดูว่าใจของเราเกิดความอยากเกิดการปรุงแต่ง เราก็รู้จักหยุดรู้จักดับรู้จักควบคุมพิจารณา ไม่ให้ใจเกิดความอยาก ยิ่งบวชใหม่ฝึกใหม่ความอยากความหิวของกายก็มาก ทำให้ใจปรุงแต่งได้เร็วได้ไวเราก็จะเห็นการเกิดการดับของใจ เราดับพยายามใช้ เจริญสติสมถะเข้าไปดับอยู่กับลมหายใจ จนความอยากหายไปเสียก่อนดับได้เสียก่อนถ้าดับไม่ได้ก็ปล่อยให้มันหยุดเอง อย่าพึ่งเอาด้วยอำนาจของความอยาก กายหิวหิวกิเลสมันก็สั่งงานเอาอันโน้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อย เอาอันโน้นเอาอันนี้เอาน้อยๆมันบอกว่าเดี๋ยวไม่อิ่มมันบอกเอาเยอะๆมัน จากหลายสิ่งหลายอันรวมกันเข้ามันก็มากขึ้นเอาไปเททิ้ง มองซ้ายมองขวามองบนมองล่าง ในส่วนที่จะเอาจะพิจารณา คนอยู่ข้างบนคนอยู่ข้างล่างคนอยู่ตรงกลางยังได้มีโอกาส ได้รับประทาน เราพิจารณา เพียงแค่เรื่องความอยากเล็กๆน้อยๆก็ขาดการพิจารณาจะเอาตั้งแต่ทำ มันจะไปได้อย่างไร ไม่วิเคราะห์ทำความเข้าใจทุกเรื่อง ในชีวิต ทั้งที่ใจก็เป็นธรรมใจก็เป็นบุญแต่การเกิดความเกิดนั่นแหละคือความยังหลงอยู่ เพียงแค่การเกิดของใจ การเกิดของใจก็ยังไม่พอยังไปหลงเอาความคิด ใจกับความคิดเขายังรวมกันอยู่เราไม่เข้าใจตรงนี้ ก็เลยเพียงแค่รู้ว่าเราคิดเราทำเอายกเข้ามาไว้ตรงกลางเลยก็ได้นะญาติโยมท่านใดอยากจะได้แผ่นซีดี ไปไว้เปิดดู ได้เปิดในการแผ่นซีดีในการ ในสารคดีเกี่ยวกับวัดของเรานี่แหละกับการสร้างพระ เอาตั้งไว้นั้นก็ได้ญาติโยมท่านใดก็หยิบได้เลย เอาไปเปิดดูก็จะเห็นตั้งแต่องค์หลวงปู่ใหญ่ป่าสักเขื่อนป่าสัก หลายองค์หลายรูป เอาไปค่อยไปเปิดไปดูกัน วันนี้ก็มี ครอบครัวผู้ใจบุญท่านผู้ใจบุญ ได้ไถ่ชีวิตโค แม่ลูกหนึ่งคู่ คุณพ่อกำพลกับคุณแม่อปสร พรพิบูลแล้วก็พร้อมลูกๆหลานๆมีโอกาส ได้มาร่วมบุญท่านก็ได้ไถ่ชีวิตโคแม่ลูกหนึ่งคู่ ญาติโยมพวกเราท่านได้อยากจะมาร่วมบุญกับท่านก็มา เอาร่วมลงในขันเลย มีโอกาสได้สร้างบุญไถ่ชีวิตเราก็ไม่อยากจะถูกฆ่าเขาก็ไม่อยากจะถูกฆ่า ได้ยืดชีวิตให้ ญาติโยมได้ไปเลี้ยงให้ต่ออายุให้ยาวนานไปให้ตายโดยธรรมชาติไม่ให้ตายโดยการถูกฆ่า แต่ในหลักธรรมพระพุทธเจ้าท่านให้ฆ่า ให้ตาย ถ้าฆ่าไม่ตายแล้วมันจะเล่นงานเรา ท่านให้ฆ่าความหลงฆ่ากิเลสฆ่าความโลภฆ่าความโกรธ ให้มันดับให้มันสูญ แต่พวกเราไม่ค่อยจะฆ่ากิเลสกัน มีตั้งแต่เพิ่มเสริมกิเลสให้เต็ม เป็นธาตุของกิเลส กิเลสหยาบกิเลสละเอียดมันมาเล่นงานเราทั้งนั้น ถ้าพูดตามความเป็นจริง แม้แต่ตัวจิตของเราก็ยังหลอกเราท่านถึงว่าเป็นจิตมารขันธมารจิตมารถ้าจิตเป็นบุญเป็นกุศลมันก็เอาบุญเอากุศลนั่นแหละมาหลอก ให้รู้ความจริงท่านให้ปล่อยให้วางให้ละทำใจให้สะอาด สร้างกุศลสร้างบุญแต่ไม่ให้ยึด อยู่เหนือวิบากกรรมเหนือกรรม กรรมดีกรรมชั่วละกรรมชั่วเจริญกรรมดีไม่ยึด อย่างประโยชน์ของสมมุติให้เกิดประโยชน์ให้เต็มที่ แต่ก็ยังสร้างคุณงามความดีให้เต็มเปี่ยมยิ่งสนุกทำเพียงแค่ไม่ให้ใจของเราเข้าไป หลงเข้าไปยึด ก่อนที่จะรู้ใจได้เราก็ต้องอาศัยปัญญาของผู้รู้อาศัยปัญญาของพระพุทธองค์ วิธีการแนวทางการเจริญสติ การวิเคราะห์การสังเกต อะไรคือสติปัญญาที่สร้างขึ้นมาอะไรคือใจกายทำหน้าที่อย่างไร ทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรอะไรคือสมมุติวิมุตติ พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องอะไร เราต้องพยายามดำเนินทำความเข้าใจให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา ไม่ใช่ว่าจะไปเที่ยวให้คนโน้นเขาสอนคนนี้เขาสอน ถ้าสอนตัวเองไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็น มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรถึงจะไปให้ใครเขาสอนก็ไม่เกิดประโยชน์ แนวทางนั้นมีมานาน พระพุทธเจ้าท่านค้นพบเอามาเปิดเผยให้พวกเราได้เดิน แล้วก็ปฏิบัติตามให้มีให้เกิดขึ้นท่านถึงบอกให้เชื่อ คนไทยในใจบุญใจบุญมานาน ใจบุญมันกับพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แต่การศึกษาเรื่องใจนี่ก็ถ้าไม่มีความเพียรจริงๆก็ยากอยู่ ความเพียรต้องเป็นเลิศ สติปัญญาการละกิเลสความอยากแม้แต่นิดเดียวก็จะให้เกิดขึ้นที่ใจ ในหลักธรรมทั้งอยากมีไม่อยากมีอยากเป็นไม่อยากเป็น ต้องอยู่ในความเป็นกลางความว่างผิดถูกชั่วดีอย่างไรสติปัญญาไปแก้ไข ดูดีๆนะพระบวชใหม่ทั้งพระทั้งชี มันเกิดความอยากเราก็ให้ผ่านไป ผ่านไปแล้วมันยังเสียดายอะไรอาวรณ์อยู่หรือเปล่า มาฝึกฝนตัวเราขยันหมั่นเพียร เจริญสติเรามีความเกียจคร้านละความเกียจคร้าน เราไม่มีความรับผิดชอบเพิ่มความรับผิดชอบขยัน หมั่นวิเคราะห์หมั่นสังเกตละความเกียจคร้านทั้งสมมุติวิมุตติ ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในอารมณ์ของตัวเราเองรอบรู้ในขันธ์ห้า รู้ตั้งแต่ชื่อมันขันธ์ห้าเนี่ยว่าเทียนห้าคู่ดอกไม้ห้าคู่หรือขันธ์ห้าอันนั้นอุบเป็นเครื่องหมายเฉยๆขันธ์ห้าก็ร่างกายของเรานี่แหละมีวิญญาณเข้ามาครอบครองลักษณะของวิญญาณเป็นอย่างไร เราต้องดูด้วย ไม่ต้องมามองหน้าเอาเลยถ้ามันเกิดความอยากก็ดับ <laughs> กิเลสมันบอกว่าเอาเยอะๆบอกว่านะ กลัวหลวงพ่อเห็นเลย <laughs> แม่ชีคนสุดท้าย <laughs> ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเราต้องพยายามดูเพียงแค่ความเป็นระเบียบของสมมุติเราก็ทำให้ได้ ไม่ใช่ว่าทิ้งมันละเกะละกะ ต้องให้สะอาดทั้งภายนอกสะอาดทั้งภายในทั้งข้างในทั้งข้างนอก มันถึงจะไปได้ดี เป็นคนประหยัดขยันประหยัดมัธยัสถ์ ยังประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่เห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวความอยากเนี่ยมันปิดกั้นเอาไว้หมด กิเลสมันเล่นงานเราหลายชั้นกายเนื้อก็มาปิดเอาไว้ ความโลภความโกรธความทะเยอทะยานอยากที่เกิดจากตัวใจก็ปิดกั้นเอาไว้ มลทินต่างๆมาวัดก็ไปอคติคนโน้นอคติคนนี้นั่นแหละมันก็ปิดกั้นเอาไว้อีก ก็มาวัดก็มาอคติท่านเจ้าคุณ เจ้าคุณเป็นอย่างนั้นเจ้าคุณเป็นอย่างนี้ นั่นแหละตัวกิเลสไม่รู้จัก เข้ามาวัดไม่เห็นพาเดินพานั่ง พานั่งสมาธิพาเดินหัวนะ เขารู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้วจัดการกับใจตั้งแต่ตื่นขึ้นมายังไม่ลุก จับโจรหัวหน้าโจรได้แล้วนึกว่าเอาตั้งตัดตั้งแต่หัวหน้ามันลูกน้องมันตายหมดนะ รู้ใจลักษณะของใจใจมันไม่มีตัวตนทำไงถึงจะจับมันได้ล่ะ ตรงนี้แหละสำคัญนะ ส่วนมากมันเล่นงานเราก่อน เราต้องสร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่อง จนเป็น สติแล้วก็ ให้ต่อเนื่องอันนี้ยังไม่เป็นมหาสติ เพียงแค่การสร้างก็ยังลุ่มๆดอนๆยังขี้เกียจสร้างอยู่ เอาตั้งแต่ปัญญาที่เกิดจากใจไปก่อนปัญญาที่เกิดจากขันธ์ห้ามันปิดกั้นเอาไว้หมด เพียงแค่สร้างความรู้ตัวให้เชื่อมโยง มันก็ทำไม่ได้ ทั้งที่ปัญญามันเต็มล้นเต็มร้อยนะ ทางโลกก็เต็มเปี่ยมกันเป็นอัจฉริยะกันหมดนะแต่ในทางธรรมต้อง ละของเก่าออกให้หมดให้ถึงฐานเดิมคือความบริสุทธิ์หรือความว่าง ถ้าเราดำเนินความรู้ตัวให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงเราก็จะ ลึกลงไปเราก็จะเห็นการเกิดของใจเห็นการเกิดของขันธ์ห้า ถ้ารู้ทันมันจะแยกของเขาเองเราไม่ต้องจับแยกเขายากเลย ตามทำความเข้าใจให้ได้ทุกเรื่องอีก แล้วก็ละให้ได้ทุกอย่างอีก มันรู้สร้างความรู้ตัวรู้สึกรับรู้ ไม่ใช่ว่าจะไปมองจับด้วยตาเนื้อ เรามองด้วยตาปัญญา รู้เห็นด้วยปัญญา ตามทำความเข้าใจกำลังสติที่เราสร้างขึ้นมาถึงจะกลายเป็นมหาสติกลายเป็นมหาปัญญาหมดความสงสัยได้ พระพุทธองค์ถึงบอกให้ว่าให้เชื่อ รู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วยละได้ด้วย ทีนี้การเจริญสติการสร้างกำลังจิตการละกิเลสเป็นอย่างไร เรา จะไม่ท้อไม่ถอยเราแพ้ให้กิเลสหรือชนะกิเลสมันก็จะรู้ก็จะเห็นนี่แหละถึงจะสนุก ไม่ใช่ว่าไปปฏิบัติธรรมที่นั่นที่นี่สติยังไม่รู้จักเลย ความรู้ตัวเป็นยังไงไม่เคยสร้างอาจจะรู้ได้เป็นบางช่วงอาจจะรู้ใจได้เป็นบางครั้ง กระท่อนกระแท่น ทำอย่างไรเราถึงจะรู้ได้ตลอดรักษาได้ตลอดละได้ให้มันหมดจด ยืนเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถหมดความสงสัยหมดความลังเล อย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา ทุกลมหายใจเข้าออกมีคุณค่ามากมายมหาศาล จงพยายามยังประโยชน์ยังบุญให้เกิดขึ้นอยู่ในกายก้อนนี้ก่อนที่เขาจะแตกจะดับ ให้มันมากที่สุดนะ ยังจะพากันเล่น เสียดายเวลายิ่งพระเราชีเรายิ่งบวชเข้ามาถ้าเกียจคร้านแล้วก็ช่วยเหลือไม่ได้ จะมาพาบอกให้เจ้าคุณพาเดินพานั่งเจ้าคุณไม่เอานะ เหนื่อยเปล่า รู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้วกายวิเวกเป็นยังไงใจวิเวกเป็นยังไง กลางคืนไปที่โล่งๆโปร่งๆหลุมศพอยู่ตรงไหนไปดูสิมันกลัวไหม ความคิดมันผุดขึ้นมาได้ยังไงการประคับประคองใจเป็นยังไงการรักษาใจเป็นยังไง การละกิเลสกิเลสมันก่อตัวตรงไหนสติพลั้งเผลอได้ยังไง เราเอาไปใช้ได้หรือไม่ มันต้องเต็มเปี่ยมหมดทุกอย่าง มันถึงจะอยู่อย่างมีความสุขได้ จะไปเที่ยวให้คนโน้นเขาสอนคนนี้เขาสอนมันไปไม่ถึงไหนนะตื่นขึ้นมารีบสอนใจของเรา การทำบุญให้ทานนี่ทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม ถ้ายังใจมันยังไม่คลายนี่มันก็ยังสงสัยอยู่จะไปว่ากันไม่ได้หรอกของพวกนี้ เพราะว่าวิบากกรรมถ้ามันไม่คลายมันก็ไม่ยอมคลายถ้าถึงเวลามันก็จะคลาย เพียงแค่คลายเรื่องสมมุติให้มันมีความลมลื่นลมเย็นก็พยายามทำให้มันได้ เหมือนกับเราปลูกผลไม้สักต้นเราจะไปเร่งว่าต้องออกดอกวันนี้ออกผลวันนี้มันเป็นไปไม่ได้ ค่อยปลูกค่อยเป็นค่อยไปการปฏิบัติจิตก็เหมือนกัน ศรัทธามีเต็มเปี่ยมความเสียสละ ความอดทนการฝักใฝ่การสนใจการเจริญสติ มันก็จะค่อยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนส่งผลถึงวันข้างหน้าหมดความสงสัย อยู่คนเดียวก็ต้องรู้ ถ้าดำเนินให้ถูกการถูกวิธี ถ้าไม่ถูกวิธีเนี่ยปฏิบัติจนกระทั่งวันตายก็ไม่รู้ ก็ปฏิบัติด้วยความหลง เราก็ต้องพยายาม ดำเนินให้มันถึงจุดหมายกัน ทำบ้างไม่ทำบ้างระลึกได้เมื่อไหร่ก็ดี แต่อย่าไปลืมทิ้งในการทำบุญในการให้ทาน ผลทานของเรานี่แหละจะเป็นข้าวพกข้าวห่อ สืบต่อไปในวันข้างหน้าอย่าไปมองข้าม วันนี้มีพรุ่งนี้มีเดือนหน้ามีปีหน้ามี ภพนี้มีภพหน้ามี มีหมด เป็นเสียแต่ว่าพวกเราจะเข้าถึงทำความเข้าใจให้ถึงให้รู้ภพอยู่ปัจจุบันคือขณะนี้เราอยู่ในภพของมนุษย์ ต้องแจ้งให้ออกต้องรู้ให้เห็นในกายของเรา อยู่ก็มีความสุขไปก็มีความสุข สนุกทำบุญ ก็ต้องพยายามทำมันไม่หลุดจริงๆก็วันนี้วันพรุ่งนี้ก็ต้องหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นหลุดพ้นจากกิเลส มันไม่หลุดจริงๆก็ไปต่อเอาภพหน้านะเพราะว่าตราบใดที่ใจยังเกิดอยู่ ก็ต้องพยายามกัน เสร็จยัง ก็จะได้ให้พ่อตาได้พากล่าวคำถวายเจริญสติอานาปานสติ ให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันเสียก่อน ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจไปยาวๆอย่าไปบังคับลมหายใจนะอย่าไปบังคับลมหายใจ การสูดลมหายใจยาวๆลึกๆนี่ กายของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้นมีความรู้สึกว่าสบายขึ้นเยอะ สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้ากระทบปลายจมูกของเราไม่ต้องตามรู้ถึงในท้องก็ได้เพียงแค่รู้อยู่ที่ปลายประตูทวารหรือปลายจมูกของเรา เหมือนกับรถจะวิ่งเข้าประตูคันไหนในประตูทวารก็รู้เวลารถจะออกในประตูทวารก็รู้ เรารู้มีความรู้สึกรับรู้ที่ปลายจมูกของเราอันนี้เขาเรียกว่าสติรู้กาย มีความรู้กายเวลาหายใจเข้าหายใจออกเรารู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ มีความรู้ตัวทั่วพร้อม พยายามฝึกให้เกิดความเคยชินตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ความคิดเก่าที่เกิดจากตัวใจตัวขันธ์ห้าของเราตัวนั้นแหละเขาหลงมานานเขาเกิดมานานเราก็เลยเอาไปยึดมั่นเอาความคิดตัวนั้นว่าเป็นความคิดของเราจริงๆก็เป็นความคิดของเราจริงๆนั่นแหละในทางสมมุติแต่ในหลักธรรมพระพุทธองค์ท่านให้มาสร้างผู้รู้ตัวใหม่มาไปฝึกอบรมใจของเรามันสังเกตมันวิเคราะห์ใจของเรา จนกว่าใจของเราจะคลายออกจากความคิดคลายออกจากขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือว่าหงายขึ้นมาไม่ให้สมมุติเขาครอบงำถ้าใจของเราหงายใจของเราก็จะเป็นวิมุตติ ใจของเราก็จะว่างกายของเราก็จะเบาแต่การละกิเลสก็ต้องตามมาอีกทุกเรื่องการทำความเข้าใจด้วยสติด้วยปัญญาที่เราสร้างขึ้นมานี่ต้องทุกเรื่องทุกอย่าง การไปการมาการลุกการก้าวการเดินการคิด รู้จักอบรมกายอบรมวาจาจัดระบบระเบียบของกายของวาจาแล้วก็ของใจ ใจนี้ปรับสภาพให้เขาเป็นธาตุรู้แต่ไม่ให้เกิดความยินดียินร้ายหรือไม่ให้เกิดกิเลส ไม่ให้ส่งออกไปภายนอก ให้เขารับรู้ผิดถูกชั่วดีอย่างไรสติปัญญาไปแก้ไขแต่เวลานี้เราต้องมาแก้ใจของเราให้ได้ซะก่อน ให้ใจของเราคลายจากความหลงคลายจากขันธ์ห้า ดับความเกิดของใจละกิเลสของใจให้ได้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำระลึกได้เมื่อไหร่เราก็รีบดูในหลักธรรมท่านต้องให้ขยันหมั่นเพียรเป็นเลิศละกิเลสออกเป็นเลิศ จนบริหารด้วยปัญญาเป็นเลิศ ถึงจะ อยู่กับสมมติอย่างมีความสงบความสุขสนุกสร้างบุญอะไรที่จะเป็นบุญเราพยายามรีบทำบุญให้เกิดประโยชน์ทำบุญให้กับตัวเราให้กับพ่อกับแม่กับเพื่อนเกิดแก่เก็บตายด้วยกันให้กับโลก มีโอกาสทำให้รีบตักตวง ทำด้วยสติทำด้วยปัญญายิ่งสนุกทำ มีโอกาสก็ให้รีบทำหลวงพ่อก็พาทำอยู่ตลอดเวลาเท่าที่โอกาสอำนวยให้ เวลานี้ทั้งทำอยู่ที่วัดทั้งอยู่ที่โคราชปักธงชัยหลวงพ่อก็พาญาติโยมไปสร้างองค์หลวงปู่ใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นได้เยอะ ขึ้นได้ประมาณเกือบจะถึงคอแล้วแหละ วันที่13วันที่3ถึงวันที่13พฤษภาคมก็จะได้ทำการฉลองสมโภชใหญ่ พระภิกษุสงฆ์พระคุณเจ้าก็คงจะไปร่วมกันก็ร่วมประมาณเกือบ 400-500 รูป ตั้งแต่วันที่ 3ถึงวันที่13มีโอกาสก็ขอเชิญทุกคนไปร่วมฉลองสมโภชกันอยู่ที่ปักธงชัยสวยงามมากทีเดียว อยู่ที่ลานใหญ่บนหลังเขา ก็ขอขอบคุณเหล่ามนุษย์ทั้งหลายเหล่าเทวดาทั้งหลายที่มาช่วยกันไม่ได้ลำบากวัน งานก่อนที่จะทำหรือว่าขณะที่ทำญาติโยมทั้งไกลทั้งไกลก็มาร่วมกันเท วันละ100 200วันละ300กว่าคนก็มี แม่ทัพน้อยแม่ทัพใหญ่ท่านก็ส่งบริวารไปช่วยตลอดเวลานี่แหละอำนาจแห่งบุญไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาทั้งหลายย่อมจะหลั่งไหลไปช่วยกันหลวงพ่อขอขอบคุณทุกคน กับวิญญาณที่ไม่มีกายเนื้อกับวิญญาณที่มีกายเนื้อกับทุกภพทุกภูมิมาอนุโมทนาสาธุด้วยกัน เราไปจุดประกายให้เป็นแหล่งบุญจากน้อยๆก็จะเป็นแหล่งบุญอันใหญ่ในวันข้างหน้าไม่จบไม่สิ้นจนกว่าจะหมดกิเลสจนกว่าจะไม่ต้องกลับมาเกิดกัน ต้องพยายามกันนะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักพักหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำไปสร้างสรรค์ต่อทุกอิริยาบถ